สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ ผม zenzozay นะแล้ววันนี้ผมก็อยู่กันในเกม Racing Master นะครับต้อนรับ Season สองกันแล้วเย้ เนื่องจากว่าเงินเดือนเรายังไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ ดี ที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของวิสาดเกมมิ่งนะฮะ แต่ช้าก่อนเหมือนเขามีอะไรบางอย่างมาให้ครับ โอ้โห หีบแฟชั่นโคตรเกลือเลยนะฮะ เป็นของที่สามารถซื้อได้ในราคาถูกนะ ไอเราก็นึกว่าจะเป็นแบบสุ่ม ชุดม่วงสวยๆมาอะไรแบบนี้อ่ะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมไม่เลือกแล้วกัน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตั้งแต่ Season ใหม่เข้ามานี่ก็คืออ่ะก็จะมีของใหม่ใช่ไหมจะมีชุดแต่งเนี่ยชุดแต่งอันนี้เท่มากของ ซีเวีย เอส สิบห้า เออแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปพวก Forza มาจะรู้ว่าผมชอบ ซีเวีย เอส สิบห้า มากๆเลยนะ แล้วมันเข้ามาให้แล้วนะครับใน patch นี้ เดี๋ยวต้องลุ้นกันสักหน่อยแล้ว ชุดแต่งคันที่สองคือ Audi อาร์ เอส เซเว่น นะครับ เป็นรถที่ดีมาก โคตรแรง Season ที่แล้วมีแจก แต่ Season นี้ไม่มีแจกแล้ว ถ้าใครอยากได้ก็ต้องไปเปิดกล่องเอาเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถกาชาใน patch ล่าสุดที่มีมาให้มีรถอะไรกันบ้าง คันแรกเลย Chiron นี่ Bugatti Chiron เขาว่าคันนี้นี่คือ สุดยอดของรถในเกมนี้แล้ว เรียกได้ว่าใช้กันได้ยาวๆเลยนะ ถ้าใครเล่นพวกเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟอื่นมาเนี่ยจะรู้ว่าคันนี้นี่ติด top รถดีระดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะ แต่ถ้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ซี ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่เขาก็บอกกันต่อๆมาว่าเป็นรถที่ควรมีเก็บอย่างยิ่งเลยนะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สามสิบหก กุญแจแดงนะครับ พร้อมกับเพชรสีน้ำเงิน สามพัน แล้วก็เพชรสีม่วงอีก สี่หมื่นแปดพัน นะ เพราะว่าเราไปกดอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอที่จะใส่รถคันนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาทุ่มสุดตัวไปด้วยกันนะฮะนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเปิดแล้ว Bugatti ได้ออกมาแล้ว แต่ว่าคูปองยังเหลือ ผมก็จะไปแลก ซีเวีย เอส สิบห้า แทนนะ ตั้งเป้าไว้แล้วว่าวันนี้เนี่ย อย่างน้อย Chiron ต้องมี ECU สักสองส่วน เอส สิบห้า นะ ใช้คูปองแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิวๆอยู่แล้ว ติดที่ Chiron มันใช้ สองร้อยสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาให้ Chiron มันไปรอดก่อน แล้ว เอส สิบห้า ค่อยว่ากัน ก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากจะไปทดลองขับก่อนว่ารถมันดีแค่ไหนนะ เห็นเขาอวยกันเยอะเหลือเกินว่าแบบเฮ้ย ไอ้รถโคดิเซกกับรถ Bugatti เนี่ย เป็นรถที่แบบว่ายังไงก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะฮะ เพราะว่ามันคือรถที่แบบโกง รถโคตรโกงดีมากๆเลย อ่ะโอเคมา เดี๋ยวมา test กันว่า Bugatti จะดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า โอ้โห มันออกตัวโคตรกระชากอ่ะ ออกตัวกระชากดีมาก อ่า เดี๋ยวเข้าโค้งความเร็วตกไปเยอะเลยนะ เข้าโค้งแล้วความเร็วตกครับ แต่ข้อดีก็คือมันไม่ไหล ไม่ค่อยไหลมาก โอกาสที่แบบว่าจะไหลออกข้างแล้วแบบไปกระแทกข้างทางเนี่ยน้อย ถือว่าเป็นรถขับง่ายเลยนะ ขับดีขับดี โอ้โหโค้งนี้โอ้โหถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้เอา Bugatti มาผมว่าผมพลาดไปแล้วแหละ ขับง่ายเกาะถนนหนึบมาก ออกตัวเร็วด้วย นับว่าดีนะคันนี้ อ่าเจอทางโค้งโอ้โห ไม่ผิดหวังครับ ทำได้ดี นี่ขนาดยังไม่มี ECU อะเนี่ยถ้ามี ECU น่าจะขับมันกว่านี้ อ่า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  คืนหน้าไวไปนิดนึงตามภาษารถแรงนะรถที่ออกตัวแรง น่าจะคืนไวนะ นี่ผมมีขับรถคาดบ้างเป็นปกตินะฮะ ด้วยความที่แบบฝีมือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ่าโอเค เข้าเส้นชัย เยี่ยมเลยได้คูปองมาหนึ่งใบนะ อ่ะเป็นรถที่น่าจะเหมาะกับการลงทุนพอสมควรเลยนะคันนี้ ผมเชื่อแล้วผู้เล่นจากฝั่งของญี่ปุ่นกับไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ Bugatti กับโคดิเซกเนี่ยเป็นรถที่น่าเก็บทุกคันเออมันก็จริงนะเพราะว่าเท่าที่ลองดูแล้ว Bugatti นี่โอเคมากเลยคันนี้มา เดี๋ยวเรามาเริ่มลงทุนกันเลยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าแค่ตั๋วแรกก็ออกแล้ว ออกวอลโว่นะไม่ได้ออก Bugatti แฮ่ อ่ะเดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกันจู้ ยี่สิบเอ็ดครั้ง สามสิบเอ็ดครั้งเป็นยังไง รถอะไรรถอะไร โอ้โห เกลือชิบหาย สามสิบเอ็ดครั้ง อ่ะต่อไป สี่สิบเอ็ดครั้ง โอ้โหคันนี้โคตรเกลือ สี่สิบเอ็ดครั้งแม่เพชรเงินยังเหลือเพชรเงินยังเหลือเพชรน้ำเงิน ห้าสิบเอ็ดครั้งครับตอนนี้โอ้โห จะร้องไห้แล้วกูห้าสิบเอ็ดครั้งแล้วนะ อ่ะตอนนี้กุญแจแดงก็หมดแล้วเพชรเพชรฟ้าก็หมดแล้ว อ่ะยังสุ่มได้อยู่เหรอ โอเค ไปจัดเซ สี่ร้อยหกสิบห้าแล้วนะมาแล้วครับตอนนี้เพชรม่วงเราออกโรงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ละมัสแตงอย่างงี้ มัสแตงมัชวัน เท่าไหร่แล้วนะหกสิบเอ็ดครั้งปะ โอ้โห อ่ะถือว่าได้รถทองมาอีกคันก็ยังดีนี่ก็เกลือนี่ก็เกลือเออเออโอ้โห ECU กูเต็มแล้วมั้งเนี่ย เก้าสิบเอ็ดครั้งครับมาหรือยัง โอ้ ไม่นะรถสีม่วงแต่ ECU กูเต็มแล้ว เก้าสิบเอ็ดอ่ะโอเคหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยเอ็ดแล้วนะร้อยเอ็ดตอนนี้ไปอยู่แถวตะวันออกเฉียงเหนือ ยังไงครับ โอ้โห จะลองให้แล้ว นี่ไปแล้วนะร้อยร้อยดอกกันนะ ตอนนี้เราผ่านไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดอกแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราเปิดหมุนเล่นไปก่อนสิบดอกนะก่อนที่เราจะมาเปิดเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้น มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะคูปองก็คือเปิดอีกทีนึงสามารถเอาซีเวียได้แล้วนะครับแต่ว่าเรายัง ต้องลุ้นกันต่อเออเมื่อกี้รถไอ้ Mustang Mach วันนะมันมาเพราะว่ามันมีการันตีรถในตำนานนะครับก็คือการันตีไปแล้วเรียบร้อยก็ได้แค่นั้น เดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกันเอ้าสู้ต่อสู้ต่อ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกฮะวันนี้ฉันต้องสู้ตาย
ยังไงยังไงยังไง โอ้โห ขอที่มันดีๆบ้างได้ปะวะคือแบบเหนื่อยอะ โฟกัส ไอ เอส มาไหม รีบข้ามเลยตอนนี้เริ่มหัวร้อนละ Dodge Viper โอ้โหจะร้อง แต่ละคำ อ่ะลุยต่อลุยต่อ Lancer Evo โอ้โหคันนี้นี่บอกเลยว่านี่มัน Lancer จี เอส เอ็กซ์ ชัดๆรถขับห้านะไม่ใช่รถขับสี่นะเวลามาอยู่ในเกมเซิร์ฟสี่นะยังกาก โอ้ มาอีกแล้ว ซี แปด แต่ ซี แปด ก็ดีนะใช้หากินได้นะแต่มันก็ไม่ควรจะได้ในเวลานี้เพราะว่าเราลุ้น Chiron อยู่
ไปนะครับ เออเฮ้ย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 ก็ยังดีนะแม็กลาเรนออกเนี่ย ถือว่าไม่เกลือนะอย่างงี้ ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้การันตีหรือว่าการันตีไปแล้ววะน่าจะการันตีแล้วแหละ เออ ECU สามารถอัพได้ค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้อันนี้เกลืออันนี้เกลือ แต่ถ้าถ้าได้โลโก้ของคันนี้คือไม่เกลือไงถ้าได้รถอะคือเกลือ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโลโก้น่าจะหมดไปแล้วนะครับ ถ้าใครเล่นซีซั่นที่แล้วน่าจะรู้ว่าได้โลโก้นี่คือ ดีขนาดไหนฮะคุณคือผู้โชคดีมาก โอ้โห ได้เลยดีเลย เจ็ดสองศูนย์ เอส Coupe อ่าเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะฮะตั้งแต่เปิดมาถ้ามันไม่การันตีนี่รถทองเราไม่ออกเลยสักคันนะ ไปเปิดต่อเลย อ่า อีกตาหนึ่งเท่านั้นนะครับ อีกสุ่มหนึ่ง จัดไป โอเค ไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ จบแล้ว แค่นั้นอะ หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ หายไปประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรอ่ะ เออ สองหมื่น กว่าเพชรได้นะ กว่าจะได้การันตีนะครับ อืม ถ้าใครโชคดีได้รถก่อนเลยก็จะดีมาก อ่ะ แต่ว่าผมไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ผมอยากได้ ECU ด้วยครับ จัดไป ลุยต่อ เอ้ย เดี๋ยว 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 ก่อนอื่นเลย แลกก่อน แลก แลก เอามาเลย chiron โอ้โห โคตรเท่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี จังซี่มันต้องถอน อ่า เกลือมาเยอะ ขอสักหน่อย สักคันนึง อีก สิบเจ็ด การันตี รถอะไรจะออก เออ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เผื่อ chiron ออกอีกคันนึงนะ ไป ลุยกันเลยครับ เหลืออีก สองหมื่นสองพัน เพชรนะฮะ ตอนนี้ จัดไป โอ้โห เห็น บี เอ็ม ก็รู้แล้วว่าเกลือ สองสามห้า ไอ คันนี้ นั่น ว่าแล้ว เกลือจัดเลย เกลือจัด ใครๆก็บอกว่าเกลือ เฮ้ย ได้อีกคันเหรอ อ๋อ บี อาร์ แซด รถม่วง รถม่วง อันนี้ก็เกลือ แทบไม่ได้แตะเลย รถไหลมาก จัดไป หัว เอ ดับเบิลยู อ่า โอเค เกลือ อ่ะ ผมขอแอบดูวิดีโอซิเวียนิดนึงแล้วกันนะ ว่ามันเท่ขนาดไหน โอ้โห เนี่ย รถที่ผมชอบ รถที่ผมใฝ่ฝันเลย เป็นรถญี่ปุ่นที่ชอบที่สุดเลยนะคันนี้ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาหมุน ไปลุยต่อ ถ้าการันตีรอบนี้ยังไม่มีอะไรสวยๆ งามๆอีก ผมพอแล้วนะ พอกันทีกับเกมกาชา ผมเลิก มา ลุยต่อ เฮ้ย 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 เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอส เอ็กซ์ โอ้โห โอ้โห คันนี้ของดี อ๋อ ECU ECU เอ็น เอส เอ็กซ์ ก็ตึงแล้ว บอกเลย ค่อยรู้สึกใจฟูขึ้นมาหน่อยนะ เกมกาชามันต้องมีแบบอะไรอย่างนี้บ้างนะ ให้แบบเรารู้สึกแบบดีๆ ไม่ให้แบบมีแต่อะไรแย่ๆเกลือๆอย่างเดียวนะ ไม่งั้นใครเขาจะอยากเติมเพิ่มถูกป่ะ ซีเวียยังไม่ได้เลยนี่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาซีเวีย ซีเวีย อีกนิดนึง ร้อยยี่สิบห้า เอ้ย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า น้ำมันเวฟ หมุน Chiron ต่อนี่แหละ หมุน Chiron เพื่อเว้น เพื่อเน้นซีเวีย อ่ะ ไป โอ้โห ทุกคนครับ พร้อมใจกัน ECU level เต็มครับผม รถทุกคันเลยนะ ดูมันแกล้งผม โอ้โห อะไรกันครับนี่ แต่ผมบอกเลยครับ เกมกาชาครับ มันเรื่องธรรมดา เราเล่นแบบชิวๆเนาะ เราอย่าให้เกมมันเล่นเรา เราต้องเล่นเกมนะ เออเนี่ย เปิดได้เท่าไหร่ก็ช่างมัน ปกติ สบายๆ ชิวๆ พิมพ์พิมพ์พิมพ์เขียว ECU level เต็ม บ้าบอมาก อ่ะ อีกรอบหนึ่งซีเวียมา ซีเวีย มาอีกแล้ว คาดิแลก โอเค พอ เลิก เลิก จบ น้อยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเรียกแลกผิด นี่เลย ซีเวีย วิญญาณแรกรับซีเวีย มาแล้ว นี่นี่ก็ชัวร์จังเลยเว้ย โอ้โห สวยบาดตาบาดใจ แต่อยากไปลุ้นชุดแต่งซีเวียต่อมาก เพราะชุดแต่งมันสวยโดนใจสุดๆเลย เหลืออีก สามพันหกร้อยแปดสิบหก เพชรสุดท้ายครับผม เราจะได้อะไรบ้าง นะ
ไปลุย มีอะไรลุ้นบ้าง โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเกลือเกลือ มีแค่ ซี แปด ที่ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ อ่ะ อีกรอบอีกรอบ ซีรีส์สาม
ตอนนี้หมดแล้วเหลืออยู่ หกร้อยแปดสิบหก ได้อีกนิดนึง ฮะ ฮะ สุ่มเป็นลายคันดิ เผื่อดวงจะดีกว่า ก็เกลืออยู่ดี ก็เกลืออยู่ดี อ้าว รอบสุดท้าย จบแล้วนะ หมดตูดแล้วนะ หมดทั้งไอดีแล้วนะ อ้าว ถ้าหมดแล้ว ทำไงต่อ เติมเพิ่มดีครับ จัดไป อย่าลืมนะครับ เติมดีเติมไวและปลอดภัยแบบนี้ต้องวิสาทเกมมิ่งช็อปเท่านั้น ของอย่างนี้มันต้องสู้กันหน่อยดีวะ มา เดี๋ยวมารู้พร้อมๆกัน ลุยเลยแล้วกัน ชึบ ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้ามาอีกสิบ โอ้ ไม่ได้ครับผม ไปต่อครับ อย่างรวดเร็ว ยังไง Force อาร์ เอส โอเค เฮ้ย คันนี้ของดี เอ เอ็ม จี เอ เอ็ม จี ของดีนะ ขึ้นชื่อว่า Mercedes เอ เอ็ม จี นี่คือดีทุกคันที่อยู่ในเกมนี้ รถในตำนาน ไม่เคยได้ด้วย เอาสิ ของดีจริง รถใหม่ รถใหม่ อ่า โอเค ลุยต่อเลยครับ การันตีรถของดีไปแล้วนะ มาไม่ทันไร โอ้โห จัดไปครับ วิสาหเกมมิ่งช็อปสนับสนุนมาอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เพชรครับผม ลุยต่อครับอย่างนี้ ไป ลุยต่อครับ มือเริ่มรัวขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งร้อยห้าเพชร หนึ่งร้อยห้าตั๋ว เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้นี่คือแบบ มาแบบ มาแบบไม่ต้องการันตี ได้แล้ว หนึ่ง ECU ครับ โอ้โห ของจริงว่ะ ของจริง อ๋อ มาแบบไม่ต้องการันตีเลยนะครับ มาแล้วตอนนี้ ECU มาแล้วนะ จัดไปครับ ลุยต่อ ลุยต่อ เอาการันตีไปเลย ECU สามไปเลย เอ้ย สองสิ สอง หมุนไปเรื่อยๆ อย่าคงเกลืออย่างต่อเนื่องนะ ถ้าไม่การันตีรถก็ไม่ออกจริงๆอ่ะ โอกาสออกน้อยมาก เนี่ย ได้แต่ อีโว เนี่ย อีโว อีกแล้ว เอาละ จะการันตีแล้วนะ เออ ได้ ECU แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย อี โว แบบเนี้ยรับได้ แต่ อี โว สิบอะรับไม่ได้จริงๆ อ่า แบบนี้สิ อี โว บอกว่าไหนใครเรียกหาผมเหรอ ผมมาให้แล้วนะ โอ้ ชิต หมด เพชรหมด ยังไม่ถึงนะ ยังขาดอีก สามสิบห้า จัดไปครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ได้อีกแค่นี้พอแล้วนะ พอใจแล้วนะ ผมไม่เอาอีกแล้วนะครับ พอกันทีกับกาชาเกมนี้ มันเกลือเกินไปแล้วรับไม่ได้นะครับ โรคไตจะถามหาแล้ว อ้าว จัดไป อีกนิดเดียว หมุนอีกนิดเดียว เห็นไหม เห็นไหม ดูดิ เกลือขนาดไหนเนี่ย พิมพ์เขียว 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 ECU เต็มแล้ว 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 การันตี อีกนิดเดียว ก็ยังเกลือต่อไป มารอบนี้ จัดมาเรียบร้อย ที ที เอส คันนี้นี่บอกเลยว่าต่อให้ได้ ECU ก็เกลืออยู่ดี รถที่กากมาก ตอนนี้เราแต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรถก็อยู่ที่ สอง ECU นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปซิ่งกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นมาดูตัวรถกันก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห สวยงามมี Active Spoiler ด้วย มีเครื่องยนต์ให้เห็นด้านหลังเลย เป็นเครื่องวางกลางนะ เป็นยังไง อ่า เดินเข้ามาดู โอ้โห มีไมล์เดียว สาม บี สวย เป็นรถที่ออกแบบได้สวยนะ ดูทางโค้ง เอ้ย มีแบบ มันมีแบบ มีโค้ง อุโมงค์ขั้นกลาง สวยจัด อ่ะ โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเอาเจ้า Bugatti Chiron นะฮะ ไปลองแข่งลงแรงดูดีกว่าว่ามันจะตึงขนาดไหน เอาเจ้าเต้มาอยู่ด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกับพวกแรงสูงๆโหดๆ เจอกับผู้เล่นที่แบบมากความฝีมือจัดมาเลยดิ รถแบบเอาแบบสักพันเจ็ดพันแปดเลยได้ไหม มีไหม
ใจเย็นใจเย็นพี่มันเพิ่งรีเลง
โอ้โห
พันพันหนึ่งก็เจอพันสามแล้วพี่จ๋า
เออ เออ จัดไป ลุยแค่นี้แหละ
Let's go
อ่า มา โอ้โห มันมีคนรวยกว่าเราอ่ะ มันรวยกว่าเราได้ยังไงวะ เฮ้ย แค่มันเป็นชุดผู้หญิงแค่นั้นเอง ลองให้ชุดผู้ชายมีแบบขั้นสองบ้างดิ กูจะรวยกว่ามึงให้ได้เลย เนี่ย พอไม่ใช่ดีตัวเองก็เก่าได้ไง
รถเรามัน
ชีรอนก็ชีรอน มาเจอกันเองหน่อยมา
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเรา ยกก่อนวะ
Your pace is truly remarkable.
เรายังไม่มั่นใจในประสิทธิภาพรถ แต่เขาแขกไปแล้ว โอ้ โหมันเว้ย รถโคตรแรง มา ใครตามมาวะ
You are speed royalty, unrivaled.
ผมเอง
อ๋อ ก็คือหน้าไวอยู่นิดนึงนะ แต่ด้วยความที่เวลาเลี้ยวเสร็จปุ๊บมัน มันค่อนข้างที่จะไม่ไหลอ่ะ มันคุมได้ดี เดี๋ยวต้องลองขับแบบกลิบดูสักพักมั้งเนี่ย
Keep this pace and we'll be champions.
ไม่ work ไม่ work
Push on! We've got this win!
โอ้ยชน ชนอีกแล้ว ท้ายปัดไปชนนิดเดียวเอง อ่ะรถก็คุมได้ดีนะ ก็คือถ้าเทียบกับพวกแบบไอ อเวนทาดอร์อย่างเงี้ยอเวนทาดอร์แม่งแบบขับยากกว่านะ เอาจริง คันนี้นี่คือเรียกว่าขับง่าย เออแต่ด้วยความที่เรายังไม่เคยชินไง เดี๋ยวไปลองเซตหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง สิ่งที่ต้องการคิดว่าเอาความเร็วสูงสุดดูบ้าง เพราะว่ารอบออกตัวมันไวอยู่แล้ว ยางปกติ เอาเลี้ยวออกแล้วกัน เพราะว่าเลี้ยวดีอยู่แล้ว Electronic Drift มุมแคบ มันแคบอยู่แล้วอะ แนวโน้มอนุรักษ์แล้วกัน แต่งรถแบบมั่วๆนะครับ Drift มุมแคบ เอาการสะเทือนสนามแข่ง เฮ้ย ไอ้อย่างนี้มันต้องสนามแข่งอยู่แล้ว จัดไป เดิมพันดิ โห จะเหลือเหรอ
ผมเดิมพันผมเดิมพันเข้าไปแล้ว
มาดูซิ หลังจากรถปรับมาแล้วจะเป็นไง เน้น top speed นะครับคันนี้ โอ้ เจอด่านอีกซะด้วย
Now this is the speed you deserve!
โอ้โหอะไรนะ <laughs> จรวด
แต่มันมี Bugatti กันทุกด่านเลยอะ เจอ Bugatti อีกแล้วเนี่ย
รถพี่เซนนี่จรวดทางเรียบ
หกตัวสองแซงแบบ ไม่เห็นฝุ่น
ไม่เห็น ไม่เห็นฝุ่นจริง โอ้
Your speed is impressive!
ไปเลยพี่ชาย
เซตแบบ top speed มาไง เอ้ย แต่มันเลี้ยวไม่ค่อยไปจริงๆเลยนะ แล้วก็ drift ไหลด้วย <laughs> top speed มาจ้า
โอ้โหแล้วบวกทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ
Victory is just within our reach!
มันขับไม่สนุกนะ แต่มันแรงมากอะ เวลาจับเซตเนี้ย
ก็เรียกว่า
แล้วก็มีความแบบดิ้นเออ
สะใจพี่สะใจ
แม่งเน้นสะใจชัดๆเลย
อันนี้คือพยายามเก็บทุกลายนะไม่ชนด้วยแต่ตามไม่ทัน
I knew you could do it!
พอถึงทางตรงนี้ไปที
You're a natural behind the wheel!
ละ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 แค่เสี้ยววิ
โอ้ยรถดิ้นรถดิ้นรถดิ้น
อ่ารถติดมาเรียบร้อยขออนุญาตนะครับวิสัทเกมมิ่งนะครับไปแล้ว
เรียบร้อย แรงไปหน่อย แม่งรถดิ้นเลยอะ แรงจนแบบรถสายอะ ดุกดิกดุกดิก คนที่มาดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเรื่องการแข่งเราไม่เน้นเท่าไหร่นะครับเราจะไปเน้นเรื่องของการเปิดกาชาซะมากกว่านะว่าเปิดไปเท่าไหร่ใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่ก็ลองคำนวณตามกันดูเอาแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะลองวัดดวงของคุณดูนะครับวิสาทเกมมิ่งช็อปนะครับรอคุณอยู่นะครับผมคิดว่านี่คือร้านเติมเกมที่ราคาดีที่สุดแล้วนะฮะก็ใครสนใจเดี๋ยวเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะฮะไปกดกันได้เลยนะครับไปตามกันได้นะเรามาขับรถสวยๆเหมือนกันดีกว่า Bugatti Chiron เขาบอกเลยว่าคันนี้นี่ระดับแบบต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะมีคันนี้นี่สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ผมแล้วเต้นะฮะ สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม นะฮะต้องขอลาทุกคนกันไว้เพียงเท่านี้ละกันเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยวิสาทเกมมิ่งครับไปละบ๊ายบายอยากเติมเกม Racing Master แบบไม่ต้องจ่ายเต็มไหมที่ร้านวิสาช็อปเกมมิ่งเลยตอนนี้เรารองรับการผ่อนชำระผ่าน S Pay Later ของ Shopee แล้วนะครับง่ายๆเลยเพียงสแกนจ่ายเงินผ่านแอป Shopee แถมมีโปรโมชั่นแรงส่งท้าย season อีกด้วยใครยังไม่ได้เปิดรถ เอส เอฟ เก้าสิบ สุดโกงหรือยังไม่ได้ปลดล็อกสัญญา season นะครับรีบเลยร้านนี้ขึ้นทะเบียนบริษัทถูกต้องเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ให้กังวลใจแน่นอนครับ